อันนี้ก็แก่เริ่มแก่แล้วจ้ะ เริ่มที่จะแก่แล้วจะได้กินแล้วจ้ะ กล้วยหอม ต้นเล็กๆแต่เครือก็ใหญ่กว่าต้นเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube นะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมบ้านสวนโคกหนองนาจ้า เดี๋ยวเรามาดูบ่อน้ำที่กักเก็บน้ำที่บ้านสวนโคกหนองนา ช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยจ้า นี่ก็เป็นบ่อที่กักเก็บน้ำช่วงหน้าแล้ง จากสภาพอากาศหน้าร้อนนี้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเลยค่ะ เลยทำให้บ่อกักเก็บน้ำมีสภาพที่แห้ง และก็ขาดแคลนน้ำเป็นลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นบ่อสระที่มีลักษณะที่ขนาดใหญ่และก็มีความลึก ก็น้ำก็ลดลงเยอะเลยจ้ะ จากแต่ก่อนน้ำก็จะเต็มขอบสระนะจ๊ะ ขอบสระชั้นที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นมาสูงเป็นชั้นที่สอง อันนี้น้ำก็ได้ลดลงถึงสะดือของสระเลยจ้ะ เดี๋ยวติ๊กพาเดินมาชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณขอบสระของสระที่บ่อกักเก็บน้ำที่บ้านสวนโคกหนองนานะคะ ติ๊กก็พาเดินมารอบๆนะคะ เพื่อที่มาชมสระอันนี้เป็นรูปปลาวาฬนะคะ เป็นสระที่ขุดในรูปลักษณะของชื่อว่าปลาวาฬนะคะ ท่านจะเห็นว่าตรงมุม ตรงนู้นเป็นหัว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นท้องปลา แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นหางปลาที่มีลักษณะที่ไม่มีน้ำนะคะ พามาชม เนี่ยจ้ะเครือกล้วยอีกต้นนี้จ้ะ กล้วยก็ออกลูกแล้วจ้ะ แต่เครือก็ไม่ใหญ่ไม่ค่อยใหญ่มากจ้ะ แต่ก็สมบูรณ์ดีจ้ะ มาดูอีกฝั่งนี้กันนะคะ เดินมาชมกับติ๊กเลยจ้า อันนี้ก็เล็กๆจ้ะ นี่ก็เป็น บริเวณล้อมรอบมาจ้ะที่ปลูกของกินเป็นกล้วยนะจ้ะ พาทุกท่านมาชม บรรยากาศเย็นๆจ้ะ ฝนตกเมื่อคืนอากาศเย็นจ้าวันนี้ไม่ค่อยร้อนเหมือนทุกวันนะจ้า อันนี้กล้วยเขาก็จะมีต้นที่ใหญ่หน่อยเพราะว่า มีการรดน้ำ ก็เลย เครือนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยจ้ะ สูงด้วยต้นกล้วยนี่จ้ะ อยู่นี่ก็มีกล้วย ที่เริ่มจะแก่แล้วจ้ะ เป็นกล้วย ลูกอวบเลยจ้ะอ้วนๆเลยจ้ะ นี่คือผลผลิตของที่บ้านสวนโคกหนองนา ก็พอมีได้กินนะจ๊ะ มาฝั่งนี้อีกก็มีเครือไม่ใหญ่อะจ้ะเพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศร้อนก็ เครือจะมีลักษณะที่ ไม่ใหญ่มากอะจ้ะแต่ก็ พอดีพอดีจ้ะ สวยๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มาฝั่งนี้จ้ะ ฝั่งนี้ก็มี ต้นเล็กๆจ้ะแต่เครือก็ ยังออกเครือให้เห็นนะจ้ะ